สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฟังเรื่องสางกระทิงกันนะคะ เขียนโดยคุณโต้งประสบชัย เล่าเรื่องโดยเตอร์กิแมร์ ซึ่งเป็นชื่อรหัสที่ใช้เรียกคุณโต้งผู้เขียน สมัยที่เตอร์กิแมร์ยังเป็นหนุ่มน้อย ความทะยานอยากมีมากมายในการเดินทางค้นหาคำว่า ลูกผู้ชาย การเดินตามรอยครูพรานอย่างท่านพนมเทียน ท่านมาลัยชูพินิจ ท่านชาลีเอี่ยมกสิน และอีกหลายต่อหลายท่านที่เปรียบเสมือนแรงบันดาลใจ แนวทางการผจญภัยที่เปี่ยมล้น ประกอบกับทุกสรรพสิ่งที่อำนวยให้ โชคชะตานำพาให้ได้รับซึ่งโอกาสเหล่านั้น และได้เริ่มการสำรวจทำเหมืองแร่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน รัฐกะเหรี่ยง ในสมัยที่การสู้รบเพื่อเรียกร้องเอกราชยังมีให้เห็นจนชินตา สมัยที่ประเทศยังปิด และน้อยคนนักที่จะเดินทางไปถึง ป่ายังปิด ไพรยังกว้าง ร้างไร้นักสำรวจ แม้กระทั่งนักผจญภัย เพราะการสู้รบยังมีอยู่เสมอ เรื่องราวลี้ลับแห่งไพรลึกดึกดำบรรพ์จึงยังคงมีให้พบเจอ และหาข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ไม่เคยสำเร็จ จากหนุ่มน้อยกระทั่งเป็นหนุ่มใหญ่ ทุกอย่างเปรียบประดุจภาพฝันแห่งวันวาน จึงเริ่มกระจ่างว่า โลกใบนี้แท้จริงกว้างใหญ่ไพศาลสักเพียงไหน สิ่งใดก็ตามที่ดวงตาเรานี้มองไม่เห็น ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีอยู่จริง หรืออาจจะจริงที่ว่าทุกสรรพสิ่งที่ผ่านพ้น เปรียบประดุจภาพฝันตื่นหนึ่งเท่านั้น เป็นได้เพียงเรื่องเล่าขาน หรือฉากนิทานก่อนนอนที่ใช้ขับกล่อมจินตนาการให้หมู่มิตรสหาย ได้เคลิ้มฝันในห้วงนิทรารมณ์ ในครั้งนั้น เตอร์กิแมนได้เดินทางไปสำรวจแร่ที่แถบบริเวณม้อลำเลิง เขตการปกครองของจอทู ฝั่งทะเลฝั่งเดียวกับย่างกุ้ง ย้อนขึ้นไปทางที่ชาวบ้านแถบนั้นเรียกว่าท่าลอแซ เราไปกันทั้งหมดหกคน ลูกหาบสองชีวิต รอนแรมกลางป่าลึกร้าง เกือบสองอาทิตย์ ด้วยความกันดาร ทิวเขาสูงชัน อีกทั้งหน้าผาที่แสนจะลึกล้ำ หวาดเสียวแทบทุกย่างก้าว หลายครั้งที่พรานเจนสนามอย่างพระสอูและโดซาน กลิ้งโคโลเหมือนถังข้าวสารกลิ้งลงดอย ส่วนเตอร์กิแมหรือ ไม่ต้องถามหรอก จินตนาการได้เลยว่า หลายท่าหลายทาง และมากมายกว่าพรานเจนสนามนัก บางครั้งการกลิ้งตกเขาก็มีข้อดี คือสอนให้เราเบิกตามองให้กว้าง ไม่ใช่สักแต่ว่ามือไขว่คว้าทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้าเพียงอย่างเดียว หลายต่อหลายครั้งที่เตอร์กิแมกลิ้งหลุนหลุน แต่ด้วยความกลัวว่าที่กลิ้งลงน่ะมันคือหน้าผา มือจึงไขว่คว้าอุตลุดยิ่งกว่าลิง แต่ยิ่งคว้าก็ยิ่งร้องจาก และรีบปล่อยมือเสียทุกครั้งไป เพราะพืชที่ขึ้นบริเวณนั้นโดยมากมักมีหนามแหลมคม อีกทั้งบางต้นที่มีพุ่มใบหนาทึบ มักจะมีต่อสายหรือแตนทำรังอยู่ ตื่นเต้นสิ กับต่อสายและแตนตัวเล็กๆ แบบนั้น ถ้าเจอมันเข้าเมื่อไหร่เชื่อได้เลย ท่านทั้งหลายเอ๋ย การตกผากลายเป็นเรื่องจิ๊บๆไปในทันที การทำลายกฎแรงโน้มถ่วงจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้ากลิ้งลงต่ำกว่า สี่สิบห้า องศา พอเจอพวกนี้เข้า จะผันตัวเองขึ้นมาเป็น เก้าสิบ องศา ตั้งฉากกับพื้นโดยอัตโนมัติ กลไกในตัวของมนุษย์นี่ช่างวิเศษเสียนี่กระไร บ่อยครั้งที่ลูกน้องเปลี่ยนจากตกใจมาเป็นฮากระจาย จึงได้รู้ว่าเจ้าสัตว์ตัวเล็กจิ๋วกระจ้อยร่อยเหล่านี้มีข้อดีเหมือนกัน ป่าที่เราผ่านเข้าไปเป็นลักษณะป่าดิบชื้น เพราะได้ลมมรสุมจากทะเล พืชพันธุ์จึงรกทึบ หลายต่อหลายครั้งที่เตอร์กิแมต้องถอดเสื้อผ้าให้ลูกน้องแกะทากออกจากตัว หลายต่อหลายคราในป่าทึบ ที่ได้ยินเสียงเรียกชื่อ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวอะไร หรือสิ่งใด กลิ่นใบไม้เน่าทับถมหนา การเดินต้องใช้ความระมัดระวัง บางก้าวที่ลงเท้ากลับกลายเป็นข้างล่างลึกสุดหยั่ง บางครั้งก็เหยียบโดนตัวที่ลื่นยาวที่รู้สึกใหญ่โตมโหฬาร จนต้องพุ่งหนีกันจ้าละหวั่นเสมอ หลายครั้งยามค่ำคืนที่เสียงโหยหวนแห่งไพรกว้างทำเอาประสาทเสียโดยหาคำตอบไม่ได้ เสียงสำเนียงการพูดคุยที่ชัดเจนว่าไม่ใช่คนในกลุ่มเรา แสงใต้ แสงไฟที่เดินทางเป็นสายยังกับขบวนลำเลียงอะไรสักอย่าง ทั้งๆที่ป่านี้เปลี่ยวร้างเกินกว่าที่ผู้คนจะเดินทางสัญจร เสียงหญิงสาวร้องเพลงที่ชวนขนหัวลุกทั้งหมู่คณะ ดังมาจากบนต้นไม้สูงที่เกินกว่าแสงไฟจะส่องให้ทะลุเห็น บางครั้งอดใจไม่ไหวลั่นกระสุนใส่ กลับได้ยินเป็นเสียงหัวเราะถากถางคืนกลับมา แมลงที่คล้ายหิ่งห้อย บินมาเข้ากองไฟ แต่แทนที่จะตกตายอยู่ในกองไฟเป็นปกติทั่วไป แต่ไม่เลย มันกลับจุดไฟติดตัวเองบินกลับออกไป สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คือสิ่งใดกัน มนต์มายาแห่งพงไพร หรือภาพหลอนของทั้งหมู่คณะ ค่อยๆละเลียดจินตนาการกันไปก็แล้วกันนะคะ บ่ายวันนั้น เราลงมาถึงก้นหุบ ข้างล่างเป็นทุ่งหญ้ากึ่งป่าโปร่ง มีภูเขาล้อมรอบ แน่ชัดว่าต้องตัดขึ้นสู่ภูเขาอีกลูกเบื้องหน้า เราเดินผ่านพงหญ้าที่สูงเลยหัวจนกระทั่งตัดออกสู่ใจกลางหุบ หญ้าลดระดับลงสู่สูงเพียงเอว มองเห็นตีนเขาอยู่ข้างหน้าอีกไม่ไกล จู่ๆฟ้าก็มืดครึ้ม กระแสลมเปลี่ยนทิศ กลิ่นสาบสางโชยมาตลบอบอวน เหมือนซากเน่าแห้งอะไรสักอย่าง พระสอูว่าน่าจะเป็นกลิ่นสัตว์ตาสัตว์ใหญ่ตายซาก ไม่จำเป็นต้องมีการบอกกล่าวอันใดอีก ทูเลกับเจ้าแลนและลูกน้องพร้อมรบกระจายกำลังกันออกไปทันที ลูกหาบอยู่หลังสุด ตั้งรับเป็นหัวลูกศร เตอร์กิแมอยู่จุดหน้าที่ปลายแหลมคม หากเกิดผิดพลาด ลูกน้องจะโอบกำลังกันเข้ามาคุ้มกัน โดยเปลี่ยนให้เตอร์กิแมมาอยู่หลังได้ในทันที ตั้งรูปขบวนยังไม่ทันเสร็จดีเลย ลมก็เปลี่ยนทิศ พร้อมเสียงฟืดฟาดดังกระหึ่ม เห็นเขาโค้งดำทะมึนยังกับภูเขาลูกย่อมๆเต็มสองตา พุ่งออกจากโคนต้นไม้ เข้าหาพวกเราทันที ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายของพวกลูกหาบ ซึ่งออกไปอยู่ด้านข้างที่ห่างออกไปตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ เสียงเหมือนกับว่าเห็นบางอย่างที่น่าหวาดกลัวจนเกินขีดจำกัดที่ความเป็นมนุษย์จะทนไหว เอ็ม สิบหก เอ โฟร์ Rifle Red Dot Vector ทาบจุดแดงเข้าเป้า คือหัวที่ลดลงต่ำของเจ้าตัวนั้น ชัดเจนละ ความแหลมคมของกระสุนไม่เหมาะสำหรับล่าสัตว์ ก็เป็นปืนใช้รบนี่นา ไม่ใช่ปืนล่าสัตว์ ส่วนปืนล่าสัตว์เป็นลูกซองของสองพรานเพียงเท่านั้น ลูกซองที่ใช้ก็เพียงเพื่อยังชีพ ส่วนตะกิแมกับลูกน้องเป็นปืนรบทั้งหมด ไม่เป็น เอ็ม สิบหก เอ ทู ก็เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด เสียงกัมปนาทของกระสุน เจ็ดจุดหกสอง ระเบิดขึ้นก่อนทางฝั่งเจ้าแลน จากนั้นเสียงหูดับตับไหม้ของ ห้าจุดห้าหก จากทูเลก็ตามต่อทันที แปลกใจที่เปลี่ยนเป็นระบบฟูลออโต้กันทั้งหมดทั้งสองฟาก คล้ายเห็นสิ่งใดที่ผิดปกติหรือวิปริต จากหางตาเห็นพรานเฒ่าหน้าบากโดซานพุ่งขึ้นหน้าพร้อมเสียงลูกโดดกัมปนาทสะเทือนแก้วหูทันที มือโดซานไวยิ่งกว่าลิง ลูกซองหักคอกลับลื่นไหลเหมือนยิงออโต้ ช่วงนาทีสั้นๆ แต่กลับเหมือนห้วงเวลาหยุดหมุน แสนเนิ่นนานชั่วกัปชั่วกัลป์ เราเห็นเป้าชัดเจนแล้วแต่กลับประหลาดใจ เหตุใดเจ้าตัวเขาโค้งแดงเหลือบดำกลับไม่สะท้านต่อลูกปืน วิ่งเข้าใส่เหมือนหัวรถจักรที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ห้าจุดห้าหก ระเบิดจากลำกล้องด้วยมือคู่นี้ทันที กระสุนแรงสูง ทะลุผ่านเยื้องหน้าผากขึ้นไปที่แนวโคนเขา กดต่ำลงตามจุดแดงอีกครั้งที่สันหน้าผาก พร้อมลั่นไก เข้าเป้าเต็มๆ ให้ตายเถอะ ให้ยอดไม้ พยับฝน กระทั่งสายลมที่เยือกหนาวณเวลานั้น และสถานที่นั้นเป็นพยาน มันไม่ล้ม สอง สาม และสี่ตามออกไปทันที เข้าเป้าทุกนัด แต่ไม่เลย ไม่สะเทือนสักน้อย จากไกลเป็นใกล้ หัวใจที่เต้นในอกเริ่มเปลี่ยนที่ ย้ายลงไปอยู่ที่ตะตุ่มเรียบร้อยแล้ว เจ้าแลนและทูเลออกวิ่งเข้าใส่เจ้าตัวนั้น สองพรานลูกน้องที่เหลือเริ่มโอบล้อมมาป้องกันเตอกิแม เจ้าแลนขว้างบางอย่างออกไป ไม่เกินอึดใจ เสียงกัมปนาทปานฟ้าถล่มดินทลายของ เอ็ม เค ทู สถานหุบเขา ไอ้ตัวนั้นถูกยกลอยจากพื้นที่ทันที แม่นเหมือนจับวางของนักรบเจนศึกอย่างเจ้าแลน เอ็ม เค ทู ระเบิดใต้ท้องมันอย่างเหมาะเจาะ ฉีกขามันกระจายทันที เตอกิแมรีบวิ่งเข้าไปดู มันยังไม่ตาย เจ้าแลนและทูเลหน้าซีดเหมือนเห็นผี ส่วนคนอื่นรวมทั้งเตอกิแมยิ่งไม่ต้องถาม ถ้าไม่แบกศักดิ์ศรีของชื่อเตอกิแม ไม่เผ่นป่าราบฉี่แตกก็ให้มันรู้ไปสิ สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นไม่ควรเรียกว่าสิ่งมีชีวิต ชัดเจน นิติเวชกีฏวิทยาพิสูจน์ได้ หนอนและแมลงวันบนตัวมันเหล่านั้นก็เป็นพยานได้ เลือดที่มีแต่น้ำเหลือง ซากที่บางแห่งเป็นกระดูกขาวโพลน บางแห่งเป็นเศษเนื้อแห้งกรัม บางแห่งเน่าเปื่อยกำลังย่อยสลาย อวัยวะภายในที่เน่าจนบางจุดเป็นน้ำ กลิ่นคละคลุ้ง ระเบิดฉีกบางส่วนและทำลายการเดินได้ของมัน แต่บางส่วนที่สมบูรณ์อยู่กลับบอกอะไรแก่เราได้มากมาย ส่วนหัวมันสมบูรณ์อย่างยิ่ง กระสุนฉีกเปิดกะโหลกจนเห็นสมองแหลกเหลว ดวงตามันเหมือนมีเยื่อบางๆปกคลุม จมูกมันยังมีความชื้น แต่ลักษณะส่วนต่างๆนอกเหนือจากนั้น มันคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์เรียกว่าซอมบี้ สำหรับเตอร์กิแมแล้ว มันน่าจะเป็นปรสิตชนิดหนึ่งที่คล้ายกับปรสิตที่พาหอยทากไปเป็นเหยื่อล่อนก ไม่รู้หรอกว่ามันล่ออะไรสำหรับเจ้าสิ่งนี้ แต่แน่ชัดว่ามันส่งผลต่อผู้ล่ามันแน่นอน ณ เวลานั้น ต่างคนต่างคิด คิดไปต่างๆนานา เตอร์กิแมจึงสั่งลูกน้องห้ามแตะต้อง แล้วให้เผาทำลายมันทันที ฟ้าเริ่มมืดลงแล้ว แต่ซากของมันยังไม่ทันไหม้จนหมด ฝนห่าใหญ่ก็กระหน่ำลงมา เราจำเป็นต้องรีบกุลีกุจอพุ่งไปยังตีนเขาข้างหน้า ทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้เบื้องหลัง เพื่อพบเจอเรื่องใหม่ๆบนหนทางสายนี้ต่อไป พบกันใหม่สำหรับเรื่องใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ